สวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเจ๊ปิงทางช่อง Mega Channel จ้า ช่วงนี้ก็เจอกับเจ๊ปิงบ่อยเนาะ เจ๊เจนและเฮียหยางเนี่ยเขาติดภารกิจนะคะ เขาติดภารกิจที่ LA จ้า เจ๊เจนและเฮียหยางเนี่ยเขาไปชุบตัวที่ LA นะคะ เจล้อเล่นค่ะ เขาไปทอดกฐินนะคะ แล้วเขาก็จะกลับมาเร็วๆนี้เนาะ วันนี้เจ๊จะพาไปไหนเอ่ย วันนี้เจ๊จะพาไปจ่ายตลาดนะคะ จะไปซื้อผักผลไม้มาทำอาหารให้หลัวทานค่ะ คนมีหลัวเนาะ ไม่ต้องอิจฉาเจ้นะคะ แล้วตลาดที่เจ๊จะพาไปวันนี้ก็คือ ตลาดน้ำวะเจ๊พูดไม่ชัดอีกละ เจ๊อยู่เมืองนอกนานนะเนาะ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกค่ะ นั่นก็คือเกม Thai River Wonder พายเรือซื้อของค่ะ เกมนี้ก็เป็นเกมสไตล์ไทยๆเนาะ ได้สัมผัสถึงบรรยากาศเก่าๆของเมืองไทยนะคะ เราไม่รอช้าละ จะไปช้อปปิ้งซื้อของซื้อผักผลไม้ละ เราไปลุ้นกันเลยดีกว่า เจ๊จะเริ่มต้นที่ bet ละ10 บาทนะคะ โอเค bet ละ10 บาท ล้างหน้าไพ่ไปก่อน bet ละ10 บาทรอบแรกได้120แล้วอะค่ะ เจ๊จะเลิกเล่นดีไหม โอ้ ขนลุกเลยค่ะ อ่ะ รอบที่2จะได้เท่าไหร่ รอบที่2ก็ได้154 บาทแล้วค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้นี่ขนาดไม่เข้ายังไม่ซื้อ free spin นะคะ
มันยอดมาก
โอเค เรามา auto spin สัก10 รอบแล้วกันว่าจะเข้าดีหรือเปล่านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นนะคะ เด็กๆก็ไม่ควรลอกเลียนแบบเนาะ และใครที่มีอายุมากกว่า 18 ปีเนี่ยและต้องการเล่นกับเรานะคะ สามารถติดต่อได้ผ่านช่องทางไลน์ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ อีกตัวเดียวค่ะ อีกตัวเดียวจะเข้า scatter ค่ะ อีกตัวเดียว เข้าไหมเข้าไหมเข้าไหม ลุ้นค่ะลุ้นค่ะลุ้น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 เข้าทีเถอะ มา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  ลุ้นค่ะลุ้นค่ะ ไม่เข้าค่ะ ไม่เข้าไม่เป็นไร เจไม่แคร์ค่ะ คนสวยๆอย่างเจ ต้องซื้อกินเท่านั้นค่ะ โอเค มาซื้อ free game สัก 2,200 ละกัน เริ่มต้นด้วย bet ละ 30 บาทนะคะ จัดไป และสำหรับใครที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ รบกวนนะเจรบกวนหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของเรานะคะ มาอีกตัวเดียวค่ะ เข้าแล้วค่ะ 12 free game ค่ะ ไปรอดูกันว่าจะ แตกดีไหมเนาะ มา ไหลไปไหลไปค่ะ มาแล้วจ้ะ27 บาทคูณ1คูณ2สำหรับคลิปนี้นะคะก็จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม เด็กๆก็ไม่ควรลอกเลียนแบบเนาะวายมา3ตัวแล้วจ้า โอ้ยวายมาเยอะมากค่ะคูณไปเรื่อยๆค่ะคูณ5แล้วค่ะ big win แล้วจ้า 1,579 บาทค่ะไม่ธรรมดาจุกจุกจุกค่ะ super mega win ด้วย โอเคตอนนี้เหลืออีก7รอบนะคะ free game อีก7รอบอีก6รอบนะคะ มาดูกันว่าจะแตกดีไหม คูณ6ไปแล้วค่ะ180 บาทค่ะ คูณ7ไปแล้วค่ะ 2,500 แล้วค่ะคูณ8ไปแล้วค่ะ300อีกค่ะได้มาเพิ่มอีก300สำหรับคลิปนี้เนาะก็จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงอีกแล้วพูดบ่อยเนาะ ก็อยากเจ๊อยากพูดอะค่ะ เด็กๆก็ไม่ควรลอกเลียนแบบนะ total win 2,100 จ้า ก็ถือว่าดีนะคะก็ถือว่าไม่เกลือเท่าไหร่ถึงจะขาดทุนไปประมาณ400แต่ก็โอเคอยู่ นะคะ โอเคมาต่อ อีกสัก10รอบละกันจะเป็นยังไงนะคะ ไหลไปไหลไป ไหลไปค่ะไหลไปค่ะ ไหลไป วายมาแล้วจ้าได้มาอีกแล้ว144 บาท144 บาทได้มาอีก63 บาทวันนี้เจ๊จะไปกินหมูกระทะค่ะรวยรวยวันนี้เจ๊รวย ได้มีแล้วค่ะ18 บาท อ่ะอีกหนึ่งรอบ โอเค วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะจุกๆรับทรัพย์ไปพอประมาณนะคะ เจ๊ก็ขอตัวกลับบ้านไปทำอาหารให้หลัวทานก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ